สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าที่ค่อนข้าง ลึกลับน่าสะพรึงกลัวนิดๆนะครับ จากกาญจนบุรี ว่ากันว่ามีงูยักษ์ขนาดแบบมหึมาเลย ปรากฏตัวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2
อืม ค่ะ เป็นเรื่องที่เล่ากันมานานจริง
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันนี่ก็มาจากหลายทางนะ ทั้งคำบอกเล่าเก่าๆ บันทึก หรือแม้แต่การสำรวจยุคใหม่ๆเลย
ๆ ค่ะ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูบริบทตอนนั้นนะคะ ประมาณปี2485 เนี่ย กองทัพญี่ปุ่นเขากำลังเร่งสร้างทางรถไฟสายมรณะใช่ไหมคะ ผ่านป่ากาญจนบุรี ซึ่ง โอ้โห ป่าตอนนั้นมันทึบมาก สมบูรณ์มาก
ครับ ได้ยินว่าสมบูรณ์จนเขาเรียกกันว่าป่าอเมซอนแห่งเอเชียเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ สภาพแบบนั้นล่ะค่ะ คือฉากหลังของตำนานเรื่องนี้เลย
เรื่องมันเริ่มจากมีทหารญี่ปุ่นที่ไปลาดตระเวนแถวๆไซโยกอะครับ เริ่มหายตัวไป แบบหายไปเฉยๆเลย ทุกคืนคืนละคนสองคน
อืม บางแหล่งก็บอกว่า 3-5 คนเลยนะคะ ซึ่งมันก็สร้างความกังวลความหวาดกลัวให้กองทัพมาก
ครับ คือแค่สร้างทางรถไฟนี่ก็ลำบากแย่อยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าหนึ่งไม้มอนหนึ่งชีวิตนั่นแหละค่ะ แล้วนี่ยังมาเจอเรื่องความเชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขา เรื่องลี้ลับ หรืออาจจะเป็นอันตรายจากสัตว์ป่าจริง ๆ เข้าไปอีก
อือฮึแล้วจุดเปลี่ยนมันคือการไปเจอถ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาไปเจอถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งที่แบบบรรยากาศมันดูน่ากลัววังเวงเย็นยะเยือก
พอทหารชุดแรกเข้าไปสำรวจแป๊บเดียวก็มีเสียงปืนดังออกมา
ค่ะ แล้วก็มีทหารอีกชุดตามเข้าไปช่วยหรือไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ปรากฏว่าชุดหลังนี้วิ่งหนีตายออกมาเลย ตะโกนว่าเจอสัตว์ประหลาด
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะคนงานไทยบางส่วนแถวนั้น เขาก็เชื่อกันอยู่แล้วว่าถ้ำแถบนั้นอาจจะเป็นถ้ำพญานาค หรือที่อยู่ของเจ้าป่าเจ้าเขา
พอเจอแบบนี้ทหารญี่ปุ่นก็คงไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจใช้วิธีที่รุนแรงไปเลยคือ ใช้ระเบิดจำนวนมากอัดเข้าไปในถ้ำหวังจะทำลายสิ่งที่อยู่ข้างใน
แล้วหลังเสียงระเบิดก็คือสิ่งที่น่าตกตะลึงเลย
ค่ะ ภาพที่เล่าต่อๆกันมาคือมีงูเหลือม หรืออาจจะเป็นงูหลามที่แบบใหญ่มากๆ
ใหญ่ขนาดไหนครับพอจะนึกภาพออกไหม
เขาว่ากันว่ายาวหลายสิบเมตรเลยนะคะลำตัวนี่กว้างเขาเทียบว่าเท่าตู้กับข้าว ปากนี่อ้าได้กว้างพอจะกลืนคนได้ทีละสองสามคนเลย
โห แค่นึกภาพตามก็ขนลุกแล้วครับ
แต่มันออกมาในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดนะคะ แต่ยังไม่ตาย
ครับ
แล้วทหารก็
ก็ระดมยิงซ้ำเข้าไปอีกจนมันสิ้นใจในที่สุด แล้วในถ้ำล่ะครับเขาเจออะไรบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือพอเข้าไปสำรวจในถ้ำเนี่ย เขาเจอซากกระดูกคนจำนวนมาก บางแหล่งก็ว่าเป็นร้อยชิ้นเลยนะคะ ปะปนอยู่กับกระดูกสัตว์อื่น
โห ซึ่งมันก็เหมือนเป็นหลักฐานยืนยันเรื่องทหารที่หายตัวไปก่อนหน้านี้
ๆ ใช่ค่ะ มันทำให้เรื่องเล่านี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้น ว่าไม่ได้เป็นแค่จินตนาการ
ต้องให้เครดิตคุณลุงปรีชาไมตรีรักษ์นะครับ อดีตเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟกาญจนบุรี ท่านเป็นคนหลักๆ ที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างละเอียด ท่านก็ย้ำนะว่าเป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก อาจจะมีการเสริมเติมแต่งไปบ้างตามเวลา แต่แก่นเรื่องเนี่ยคนท้องถิ่นเขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริง
ค่ะ แล้วมันก็น่าทึ่งตรงที่เรื่องนี้มันไม่ได้หายไปกับอดีตซะทีเดียวนะคะ มันมีการพูดถึงในยุคปัจจุบันด้วย อย่างมีข้อมูลจากกลุ่มนักสำรวจอย่างช่อง God Dragons ที่เขาพยายามเข้าไปสำรวจถ้ำลึกลับในกาญจนบุรี ที่มีลักษณะคล้ายๆกับในตำนาน
ครับ ผมก็เคยเห็นผ่านๆเหมือนกัน เขาก็ไปเจออะไรบ้างครับในนั้น
ก็เจอสิ่งที่น่าสนใจปนน่าขนลุกนะ อย่างเช่น คราบงูเหลือมขนาดใหญ่ แล้วก็กองกระดูกจำนวนมาก
กระดูกคน
เขาว่าน่าจะมีกระดูกคนที่ดูเก่าแก่ปะปนอยู่ด้วยค่ะ แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ
อืม
เขาเจอสายสิญจน์พันอยู่รอบๆกองกระดูกบางส่วนด้วย
สายสิญจน์อันนี้แปลกจริงครับ ปกติมันใช้ในพิธีกรรมหรือเรื่องความเชื่อล้วนๆเลยนี่นา
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เกิดคำถามว่า เอ๊ะ หรือมันมีอะไรมากกว่าแค่สัตว์ป่า หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
ครับ พอพูดถึงเรื่องงูใหญ่ ๆ แบบเนี้ย มันก็อดนึกถึงความเชื่อเรื่องงูในบ้านเราไม่ได้เลยเนอะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ คือในสังคมไทยเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับงูเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องงูเข้าบ้านเนี่ย งูแต่ละชนิดเข้าบ้านความหมายก็ต่างกันไปเลยนะคะ อย่างงูเล็กๆ ไม่มีพิษ งูเขียว งูทางมะพร้าว บางทีก็ตีความเป็นลางดี เรื่องโชคลาภการงาน ความรักอะไรก็ว่าไป
แต่ถ้าเป็นงูใหญ่ ๆ อย่างงูเหลือมงูหลาม อันนี้ส่วนใหญ่จะมองไปในทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มักจะมองว่าเป็นลางร้าย เป็นสัญญาณเตือน หรือบางทีก็เชื่อไปเลยว่าเป็นงูเจ้าที่มาปรากฏตัว
แล้วก็มีความเชื่อฝังหัวเลยว่าห้ามตีห้ามฆ่างูในบ้านเด็ดขาด กลัวเรื่องอาถรรพ์เรื่องอาฆาตพยาบาท
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหาวิธีไล่ไปดีๆ หรือถ้าไม่สบายใจจริง ๆ ก็ไปทำบุญแก้เคล็ดกันไป
ครับ ซึ่งถ้ามองตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือหลักความเป็นจริงหน่อย การที่งูเข้าบ้านมันก็มีเหตุผลของมันอยู่เนาะ
แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่มันก็เข้ามาหาอาหาร อย่างพวกหนู กบเขียด หรือหาที่หลบซ่อนที่ปลอดภัย โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ใกล้ป่า ใกล้แหล่งน้ำ หรือมีสวนรกๆหน่อย ก็มีโอกาสเจอได้
ครับ ถ้าเรามองภาพกว้างออกไปอีกนิด เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ หรืองูยักษ์เนี่ย มันก็มีในวัฒนธรรมอื่นเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ มีเยอะเลย
แต่มุมมองอาจจะต่างกัน อย่างมังกรของฝรั่งตะวันตก ส่วนใหญ่จะดูดุร้าย น่ากลัว เป็นตัวแทนความชั่วร้าย
อืม
แต่ถ้าเป็นฝั่งตะวันออก อย่างพญานาคของไทย หรือมังกรของจีนเนี่ย มักจะมีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกับน้ำบันดาลฝน หรือบางทีก็โยงกับศาสนาพุทธ
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดเรื่องพญานาคหรือมังกรแบบตะวันตกนี่ดูจะใกล้เคียงกับความเชื่อเรื่องงูเจ้าที่ หรืองูศักดิ์สิทธิ์ในตำนานกาญจนบุรีที่เราคุยกันอยู่นี่เหมือนกันนะคะ
จริงด้วยครับ มันสะท้อนความยำเกรงที่มนุษย์มีต่อพลังธรรมชาติ หรือสัตว์ขนาดใหญ่เหมือนกัน แต่ตีความผ่านแว่นตาทางวัฒนธรรมที่ต่างกันไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
สรุปแล้วตำนานงูยักษ์กาญจนบุรีนี่ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากๆนะครับ มันมีทั้งความโหดร้ายของสงคราม เรื่องลี้ลับ ความเชื่อพื้นบ้าน แล้วก็อาจจะมีเค้าความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ รอวันพิสูจน์ก็ได้ ใครจะรู้
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อว่า ในป่าลึกๆของบ้านเรา หรือแม้แต่ที่อื่นๆในโลกเนี่ย อาจจะยังมีเรื่องราวหรือความลับอะไรอีกบ้าง ที่มันซ่อนตัวอยู่เงียบๆทำให้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างตำนานกับความจริง มันก็ยังคงพล่าเลือนอยู่แบบนี้ต่อไปนะคะ